สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ D six Destiny Knight นะครับ เกมนี้นำกลับมาเปิดใหม่นะครับ ใน store ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวกาชาจัดทีมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวเกมสนุกหรือเปล่านะครับ ใครเคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วบ้าง นี่มีเนื้อเรื่อง อ่ะคำอธิบายจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าอยู่ใน store ญี่ปุ่นนะครับ ได้ skip เหมือนเดิม <laughs> อ่า ก็จะเป็นแนวจัดทีมนะครับ ลุยด่านไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวสุ่มกาชาหาตัวละครเนาะ เดี๋ยวหา combo เจ๋งๆหน่อย เอ้ย ลาก skill เจอบอสแล้ว วอลแกน เจ้าวอลแคน อ่า สามารถกด buff ได้ debuff ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งหลบบอสได้ด้วยนะครับ อ่า แต่ว่าเขาให้เรา buff ตรงนี้ก่อน เออ เบรก เบรกคู่ต่อสู้ได้ ฮิวก่อน skill ไป ตีไป เบรก เออ ทุบอีกที โอ้โห skill นี่แบบลาก combo กันรัวๆ เรียบร้อย stage clear เรียบร้อยนะครับ ตัวละครเรามีใครบ้างเนี่ย เมื่อกี้เห็นตัวนางเอกนะชื่อเซเลน่า ตัวละครน่ารักอ่ะ โห นี่ขนาดเป็นเกมที่เคยเปิดมาเมื่อนานแล้วนะ ภาพตัวละครน่ารัก เผลอๆเกมใหม่บางเกมยังสู้ไม่ได้เลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการลุยด่านนะครับ ก็เกมนี้มีค่าพลังงานเป็นลูกกุญแจนะ ก็ลงด่านทีหนึ่งใช้ประมาณสามกุญแจนะครับ จัดทีมลงได้สี่ตัวแต่ว่าตอนนี้ตัวที่สี่ยังเอาลงไม่ได้ ยังไม่มี โหเพลงเพราะอ่ะ ตี skill ไปก่อน อีกที เรียบร้อยหมด เซเลน่า เจอบอสแล้ว อันนี้เป็น skill อะไรเนี่ย ยิงหรือเปล่าโห เฮ้ยเดี๋ยวบอสมันกำลังจะ skill เบรก เราทุบมันอีกที <laughs> ศัตรูน่ารักมากเลยอะไรเนี่ย เจ้าฟอนหัวโต มีแขนโผล่มาจากหัว ฟอนเหรอ ตีมันก่อนเลย บวกมันเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวนะ แย่แล้วจะเบรกมันทันไหมเนี่ย ทุบมันอีกทีเอ้ย ยิง อ๋อเมื่อกี้เป็น skill heal ใช่ไหม อ๋อนางเอกชื่อเซราฟินแล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยอันจ้า แล้วก็รู้สึกว่าเจ้าแม่นี่ชื่อโยปัน โอ้ได้ออฟมาด้วยนะครับอันนี้จะเสริมค่า เอช พี ลุยด่านต่อไป เหวี่ยงด้วย skill โดนสองตัวอ่ะสามตัวแล้วนี่ ปัง โยปัน เรียงดาบฟาด โอ้ถ้าดาบฟาดมีลดพลังป้องกันศัตรูได้ด้วย เอ้ยต้องงัดขึ้น ท่านี้มันน่าจะไว้เบรกได้ทั้งสองท่าเลยนะ ตายไปแล้วศัตรู ยิวก่อนก็ได้ เข้าไปเจอบอส เป็น ตัวอะไรเนี่ยหนูสตังอ๋อสกังหรือว่าสตังนั่นเอง เอ้ยฟาดมันก่อน หนึ่งทีเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกไม่ทัน กดไม่ติดเหรอ แย่ละพลาด อีกที รู้สึกว่าเราจะใจร้อนไปหน่อย <laughs> เกียร์เบรกหมด โดนแน่ๆเลย โอ้ติดมึน คราวหลังต้องคอยเก็บเกียร์ไว้หน่อยแล้วฮิวหน่อยฮิวเพื่อนหน่อย คว้าใส่สตังค์ใหม่ อ่ะโชคดียังได้สามดาวอยู่ ผ่านด่าน ได้ออฟมาอีกแล้ว ตรงนี้นี่มีอะไรบ้างเนี่ย ฟังก์ชันกับ Home World Map retry เล่นด่านซ้ำแล้วก็ไป area ถัดไป เราจะได้สุ่มกาชาหรือยังเนี่ย น่าจะยัง อ๋อ หรือว่านี่คือสุ่มแล้ว อ๋อ นี่ไงสุ่มกาชา ได้ตัว สาย Attacker มา อารัน เป็นน้องพัด โอ้จะมีไทป์บอกด้วยนะครับนะเราก็ลากตัวละครที่เราสุ่มกาชาได้เนี่ย จัดทีมเข้ามา <laughs> ทำไมมันลากไม่ไป เดี๋ยว เอาล่ะ ไปลุยด่านกันต่อนะครับ อันนี้จะมีด่านอะไรบ้างเนี่ย เซลลบัสไมอัส แล้วก็โหมี dungeon อีกเพียบเลยนะครับ ไปเดี๋ยวลุยอันนี้ก่อน มีสี่ตัวละครแล้ว ตัวสี่ดาวมาอีกตัวหนึ่ง แต่ละด่านเวลาลงนี่ก็มีเวลาห้านาทีนะครับ ให้เล่น อ๋อแต่ว่าพอลงด่านเนี่ยตัวที่ห้าไอ้ตัวที่สี่มันจะมาอยู่ตรงนี้ แทน คล้ายๆแบบกดสลับนี้หรือเปล่า โหมีคนสุ่มได้ห้าดาวแล้วมาอวดด้วย <laughs> มันประกาศบอก อ่าเปลี่ยนตัวลงมา โอ้ เป็นตัวที่มาออกเป็น skill เจอไอ้เจ้าคาบิบาร่า เดี๋ยวเบรก อ่ะก็ตรงนี้เวลาบอสมัน skill มันจะมีเกจวงขึ้นใช่ไหม อ่าระหว่างนั้นถ้าเราเบรกได้นี่ก็สามารถซัด skill ใส่บอสได้อย่างสบายใจนะครับ ฮิวแล้วตามไปลุมตืบต่อ อีกทีเก็บเกจไว้ พอวงมันขึ้นปุ๊บใช้เลย หนีไปดูแล้วเอ้ยนี่ไง นี่เน่เบรก โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองตามด้วย ulti ตัวนี้ยังไม่เต็มร้อยเอาตายซะก่อน เรียบร้อยผ่านด่านอีกแล้ว ได้จิ๊กซอว์ของเซโรบัสมา Level up แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัล login นะครับ วันแรกนี่ได้ ruby สามพันห้าร้อย น่าจะไว้สุ่มกาชา แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นตั๋วสุ่มเลยนะ แล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ จะมี Special Present ตัวละครห้าดาวเลือกได้ตัวหนึ่ง เป็นตั๋วตั๋วสุ่มเออ ไม่แน่ใจว่าเลือกได้หรือเปล่า อาจจะสุ่มเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น login รายสัปดาห์แบบแบบครบทั้งเดือน ยี่สิบแปด วันนะ โอ้แจกของเยอะเหมือนกัน โอ้ มีตัวละครขายด้วย เจ้าลิงซุนหงอคง ห้าพันห้าร้อย เยน เอาละเรามาอยู่ที่หน้า launcher หลักของเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามีของแจกอะไรในเมลบ้างสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อ่า อันแรกนี้ก็คือมี login ใช่ไหม login วันแรกที่ได้เพชร สามพันห้าร้อย แล้วก็มีเพชรแจกอีก สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตั๋วกาชา ห้าดาวหนึ่งตัวด้วย เออ แล้วมีตั๋วสุ่มอีกสิบหรือเปล่าอันนี้ แล้วก็มีกุญแจแจกอีกนะครับสำหรับลงด่านเนาะ อันนี้ก็คือพลังงาน ห้าสิบ อันนี้เก็บไว้ก่อนได้ เพราะว่ามันจะล้น เอาล่ะ มีเพชร เจ็ดพัน เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ตัวละครเนี่ย อ่า มันจะแบ่งเป็น type อยู่สาม type นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่ตัวละครแล้วกดดูได้นะ มันคือจังเคงปังนะครับ หรือว่าค้อนกระดาษกรรไกรนั่นเองครับ จังเคงปัง เออ นะ ก็จะเป็น type ที่แพ้ทางชนะทางกัน แล้วก็ type ที่ชนะทางนะครับ ก็จะทำ damage ได้มากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ type ที่แพ้ทางเนี่ย ก็จะทำ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่เนาะ แล้วก็อีกหน้านี่คืออะไร อ๋อ จะบอกเกี่ยวกับว่า ไอตอนเวลาใช้ skill break ศัตรูได้นะครับ โอเค ไปสุ่มกาชากันดีกว่า ผมจะมีตั๋วตรงนี้ด้วย เดี๋ยวสุ่มด้วยเพชรก่อนหรือสุ่มด้วยตั๋วก่อนดี เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ เมื่อกี้พลังงาน อันนี้เหมือนจะฟรีทีหนึ่งสามดาวโดราโก้ เป็น attacker สายไหนเนี่ย สายกรรไกรนะครับ โอเค อ๋อ ทุกวันเนี่ยเราสามารถสุ่มฟรีได้ทีหนึ่ง โอเค แล้วก็ ตรงนี้มีตั๋วอยู่ ตั๋วการันตีห้าดาวกับตั๋ว อันนี้ได้ สามถึงห้า ดาวใช้ตั๋วนี้ก่อนละกัน ปรึ๊บ ได้มาแล้ว มีสี่ดาวอ่ะไม่มีห้าเหรออันนี้ห้าหรือเปล่า เออ น่าจะใช่นะ อ๋อสี่เหมือนกันแล้วนี่ล่ะเอ้ยนี่ไงห้าดาว แอ็กซ์รันเหรอ ตัวนี้เก่งหรือเปล่า <laughs> ไปดูดิ ติด tier เขาหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูเอาสุ่มให้เสร็จก่อนแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้จะมีตั๋วแบบ อากาชา normal ที่ใช้ ตั๋วจากผ่านด่านแล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือน add friend นะครับเหมือนส่งพลังส่งหัวใจให้กัน อ่าแล้วก็ตัวนี้การันตีห้าดาว เดี๋ยวสุ่มด้วยนี่ก่อนเพชรก่อน กดไป เปรี้ยเอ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 ้ยโห โบนัสโบนัส สี่ดาว แล้วตัวอื่นล่ะ เปิดมาให้หมด โอ้โหรอบนี้ได้แต่สี่ดาว นะยังไม่ถึงห้าดาว อ๋อแล้วถ้าเราสุ่มต่อเนี่ยมันจะมีลดราคาด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เรียง <laughs> เอ้ยนี่ห้าดาวหรือเปล่าตัวนี้ เปรี้ยห้าไหม เอ้ยห้าดาวด้วยอากาศเอ้ยตัวนี้ ตัวนี้ติด tier นะใช่ใช่ใช่อากาศติด tier เออตัวโหดเลย นะครับแต่ตัวแรกนี่ไม่แน่ใจ เออเพราะผมก็ จำไม่ได้แล้วมันเก่าเกมนี้เอ้ยตัวนี้เจ๋งโอ้งั้นไอดีนี้เล่นได้เลยนะเนี่ย โอ้ขนาดสุ่มเล่นๆออกมาสองตัวแล้ว มาเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอีกใบใช่ไหมแล้วก็เจ็ดวันได้อีกใบ โอ้ยห้าดาวบึม เปิดมา ปึ๊บ เอ้ยแพนด้าแพนด้าก็ติดตัวฮิวเชน ใช่ด้วยสายกระดาษฮิวโอ้โหติดเทียมมาสองตัว เอาใส่คอนี่วะ แต่ <laughs> ตัวนี้เป็นฮิวนี่ใช่ไหม เออโหอย่างงี้สบายแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองทีมแล้วก็ลุยด่านดูต่อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวห้าดาวที่เก่งๆก็มีอีกหลายตัวนะเพราะว่า อย่างน้อยๆก็มีหกตัวที่เป็นตัวเทพๆนะครับแล้วก็ตัวค้อน จำชื่อไม่ได้อะไร สักอย่างแล้วก็ตัวถือหอกอีกตัวหนึ่งนะตัวผู้หญิงนะครับเออพวกนั้นก็จะเก่งเนาะ โอเค ลุยด่านกันต่อ โอ้ ตัวที่เป็น leader ก็จะมี skill ด้วยนะ โอ้ ตีธรรมดานี่มอนตายหมด เดี๋ยวยังไม่ได้เบรก เอาตายหมดแล้ว โอ้ บอสเป็นตัวนี้ เบลเซิร์ก เตรียมเกตไว้แล้ว นี่โชว์ก่อน Special Attack เอาตายแล้วเหรอ โอ้ถ้าไม่ต้องเบรกเลย อืมคือถ้าเป็นตัวระดับ ห้าดาวมันจะโหดกว่ากันเยอะเลยนะครับ อ่าส่วนพวกออฟนี่เดี๋ยวเราเอาไปติดตั้งแล้วก็อัปเกรดได้ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเอาไปเท่านี้ละกันนะ หากใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเล่นเกมนะครับ อ่า D six นะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Destiny Knight นะครับ ก็ต้องไปโหลดใน Store เจ พี นะครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ละกันนะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ